สุภาพเพราะเราแบบประกวดยาวีเคเวล่าไอฮอสเตดเคเวล่าที่เก็บภาษาสุภาวีแต่งก็ออกแต่งดวงเล่นแต่บําแบบนี้น้อยโดดล้อรู้สึกมันเหมือนเจ็บข้างในเนาะดูไป้แอมจองให้มวยเจียมมาแอมเทย์ตึกลาเหงยตาคงก็คงก็เหี่ยหียนจองเหงยคาดเบี้ยมินมินได้ละมีนได้เยี่ยงเยี่ยงให้ซาบ นี่มาไงตาก็เทีนแสงไงตาก็ไงตาก็ากากากแฟนเลยไงบิงเรืองไ i ตาก็ก็กย่อยจิงค่าเบียดไว้ย่อยจิงบิงเทือง,องสร้างโฮ่อยวะเจ้าบางเหงาบัวบววสอบได้ตลอดสอบได้ตลอดสอบแนวใดบอกค่อยแน่ค่อยิไดไปสอบบอกอบวกกีกันบกสร้างบวกแต่ขวดสร้ามาจนตัวลิ้นอินเทอร์เน็ตมเมนบ์มเมน,นสอบหาแคมทาง เส้มทางบนมีอยู่ลอยนําลงไปหาในน้าคลองโปรเจ์ขนกรแลาจึงโง่ก้าสุอร์เฮอรก้าปโอ้คำนำหน้าเรียนอนางสาวติดสิบพิโลกยแจแครก็แบบชำเรียโสโลวจูดไดเแล่อะไแห่งท้ายแหละจะมีบรใดเด็ดขาดฮิตของไปพิดีเคโดยเวแอนนี้ลาใกล้ไหนคีเนื้อมาแซดเวฟ้าหยดอรเาีเนี้กเง้กลบนเดมาแส เจ็บเหงียน o จ้าเหนื่อยก็ก็ก็กลุ้มหมดยายทิ้งก็เถดังกี้เก็โ h e ไว้ยาจเสลหมดหมดเจียสอยิงมาก็เถดคักฝุเวอรคักฝุนบางแก้กราบางแกาสาสูจ้าเหนื่อยตาบางแก้กราเตียนเจียนทงตีมจอาสาหยเบีย biết rằng à, trong xã hội này tức là trong thế giới này vẫn vẫn có những người như thế này và hãy nhìn hãy nhìn người ta với với cái thứ mà người ta đã làm tốt chứ không có nhìn về cái vấn đề sau và mong rằng xã hội sẽ chấp nhận được những cái thứ mà người ta làm tốt lưu cải <laughs> bay mía nhưng mà tông u tư. cháu chẳng mi lưu quá dạ ờ sang nè ờ chắc có khi mà chắc sẽ tèn สัสก mm ็ดีเนาะเห็ดเผื่อค่อยเด้ยเดย